รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรมค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการของเรานั้นยังคงเป็นกำลังใจให้กับเหล่าพุทธศาสนิกชนในการทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดีต่อไปค่ะไม่ว่าจะมีสถานการณ์ใดมีความเปลี่ยนแปลงใดมีกระแสข่าวใดแต่เชื่อมั่นค่ะว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนายังคงมั่นคงและเป็นที่ยึดเหนี่ยวตลอดไป ส่องธรรมวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจติดตามได้ตั้งแต่ช่วงแรกค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมชื่นชมและอนุโมทนาบุญกับศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองที่ได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณในพิธีไหว้ครูประจำปี 2568 ณ มณฑลพิธีวัดพุน้อยเศรษฐีเรือทองตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีกิจกรรมวันที่ 5 มีนาคม 2568 เป็นพิธีสวดนพเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีกิจกรรมวันที่ 6 มีนาคม 2568 เริ่มจากพิธีบวงสรวงโดยจัดบายศรีขนาดใหญ่อัญเชิญพระพุทธรูปไว้ด้านบนรายล้อมด้วยพญานาคอันงดงามพร้อมด้วยเครื่องสังเวยอาหารคาวหวานอย่างครบครัน เมื่อได้ฤกษ์พิธีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์จุดเทียนบูชาครูจากนั้นตัวแทนผู้จัดงานจุดเทียนผู้ประจำวันทั้ง 9 พราหมณ์สวดอัญเชิญเทพมาชุมนุมและรับเครื่องสังเวยดนตรีบรรเลงและมีการร่ายรำถวายบูชาครูเสร็จแล้วเป็นพิธีไหว้ครูเริ่มจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์จุดเทียนบูชากล่าวสัมโมทนียกถาถึงความเป็นมาของการไหว้ครูจากนั้นได้สวดบูชาครูตามตำรับเดิมของหลวงปู่แบนซึ่งได้จดบันทึกไว้ในสมุดเล่มเก่าจากนั้นผู้เกิดประจำวันทั้ง 9 จุดเทียนประจำวันเกิดพระเถราจารย์สวดนพเคราะห์จนครบทุกวันเกิดเสร็จแล้วผู้จัดงานถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่หลวงพ่อและแจกทานให้กับผู้เข้าร่วมพิธีเป็นอันเสร็จพิธี สำหรับกิจกรรมในภาคบ่ายเป็นพิธียกสัปปโทนหรือฉัตรร่มใหญ่ขึ้นประดิษฐานเหนือเศียรบูรพาจารย์เศรษฐีเรือทองหลวงปู่แบนจันทสโรองค์ใหญ่ณอุทยานบูรพาจารย์หลวงปู่แบนจันทสโร และในภาคค่ำชมลิเกคณะสอนรามน้ำเพชรเพื่อสร้างความสุขให้กับศิษยานุศิษย์และประชาชนที่มาร่วมงาน รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
อาตมาภาพก็ อยากจะขอทำความเข้าใจ กับลูกศิษย์เศรษฐีเรือทองทุกท่าน และพระเถรานุเถระทุกรูปที่ได้มานั่งร่วม ในงานไหว้ครูในวันนี้ วันนี้ซึ่งเป็นวันพฤหัสแรกของเดือนมีนา หลวงปู่แบนจันทสโลเนี่ย ท่านได้กำหนด ว่างานไหว้ครูของวัดผู้น้อย ประจำทุกปีเนี่ย ก็จะให้มีเกิดขึ้นในวันพฤหัสแรกของเดือนมีนา ซึ่งมันจบครบรอบ1 ปีในวันนี้ วันนี้อาตมาเองนั้น ก็จะขอ นำกล่าว คำไหว้ครูคำขอพรจากครูขอขมาครูหรือว่ากล่าวเรื่อง ต่างๆให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยได้กล่าวตามว่าตามที่หลวงปู่ท่านได้ กระทำมาทุกปีสมัยที่ท่านยัง ไม่ละสังขาร ปีนี้เป็นปีที่ 25 หลวงปู่แบนเนี่ยละสังขารไป 25 ปี เพราะฉะนั้น การที่ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเนี่ย ได้มาร่วมกันในวันนี้เนี่ย อาตมาถือว่างานนี้เนี่ย เป็นงานที่เกิดขึ้น ด้วยความกตัญญู ด้วยความกตัญญู เพราะทุกคนเนี่ยมาตั้งแต่ยุคต้นๆที่สมัยหลวงปู่แบนจันทสโลเนี่ย ท่านยังมีชีวิตอยู่ มาณวันนี้ ก็ยังมากันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอาตมาถือว่า ทุกคนนั้น ได้มาร่วมด้วยช่วยกัน อุปถัมภ์อุดหนุนวัดผู้น้อยหรือว่าดูแลวัดผู้น้อยมาตั้งแต่ยุคต้นๆบางท่านบางคน มาก่อนที่อาตมาจะมาอยู่ที่วัดผู้น้อยนี่อีก อาตมาเห็นแล้วก็ มีความปิติยินดี และลึกนึกถึงหลวงปู่อยู่ตลอดเวลาว่า ลูกศิษย์ของเราทุกคนเนี่ย ไม่มีใครลืมหลวงปู่เลย และมาณวันนี้ เราได้เห็นรูป หลวงปู่เนี่ย ซึ่งเป็นเหมือนอนุสรณ์สถานเลย ให้ทุกคนได้เห็น อันนี้เกิดขึ้นได้เพราะ ความกตัญญูรู้คุณ กับหลวงปู่แบนจันทสโล เพราะฉะนั้น วันนี้ ขอให้ทุกท่านทุกคนเนี่ย จงตั้งใจ ระลึกนึกถึง คิดว่าหลวงปู่นั้นยังอยู่กับเราเสมอมา ท่านไม่ได้จากเราไปไหน หลวงปู่เนี่ยทำเรือมานี่หลายปีมาก แล้วก็อาตมาก็มาต่อยอด จากหลวงปู่ คิดว่า เรือที่แล่นออกไปจากวัดผู้น้อยเนี่ย เป็นแสนลำแล้ว โลกใบนี้หลวงปู่ท่านเปรียบเสมอว่า เหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ พวกเราทั้งหลายได้ร่างกาย ได้ชีวิตจิตใจมานี้ก็เหมือนได้เรือมาหนึ่งลำ คือนาวาชีวิต หลวงปู่ท่านพูดว่ามหัศจรรย์นาวา คือเศรษฐีเรือทอง ทุกคนก็โลดแล่น อยู่ในมหาสมุทร ทุกคนก็อยากจะมีที่จอด เข้าฝั่งได้โดยไม่อับปาง ไปในกลางทะเล ท่านพูดเสมอ เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมามานึกถึง คำพูดของหลวงปู่ที่พูดเสมอมาว่า ทุกคนนั้น เปรียบเสมือนได้เรือมาลำหนึ่ง วันนี้ เรือหลวงปู่เนี่ย ได้ออกไปโลดแล่นอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยเป็นแสนแสนลำแล้ววันนี้ ความกตัญญูรู้คุณนั่นแหละ ทำให้เรือทุกลำเนี่ย หันหัวเรือนี้กลับเข้ามา สู่ วัดพุน้อย เพื่อมาแทนคุณหลวงปู่แบน วันนี้ท่านทั้งหลายเนี่ย อาตมาคิดว่า มาด้วยความกตัญญูรู้คุณนั่นเอง โบราณเขาบอกว่าดื่มน้ำอย่าลืมต้นน้ำ วันนี้พวกเราหันหัวเรือกลับเข้ามาช่วยหลวงปู่ มาสร้างหลวงปู่ให้เสร็จ สมบูรณ์ เพื่อจะได้เอาเป็น อนุสติ หรือว่าสิ่งที่เราจะต้องจดจำไว้ ตลอดไป สู่ลูกสู่หลาน สู่บุคคลรุ่นหลัง ก็เพราะมีพวกเรานั้น มาร่วมด้วยช่วยกัน ทำให้เกิดวันนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะ ที่เห็น หลวงปู่แล้วเนี่ยก็มีความอยากจะมาร่วมด้วยช่วยกัน ให้หลวงปู่นั้น สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดี ประเพณีของวัดพุน้อยหลวงปู่ท่านกำหนดไว้ว่าพฤหัสแรกของเดือนมีนาเนี่ย เราจะ มาไหว้ครูกันการไหว้ครูในครั้งนี้เนี่ย ทุกคนเนี่ยมาด้วยความกตัญญูเพราะฉะนั้นอาตมาคิดว่า เราอยู่กันมา1 ปีเนี่ยบางครั้ง มีการผิดพลาดเรื่องกายเรื่องใจเรื่องวาจาก็ดี ตำหนิติเตียนกันบ้าง แม้กระทั่งพวกเรากันเองนั่นแหละมาก็ มองกันด้วยความมิจฉาทิฏฐิก็มีสัมมาทิฏฐิก็มี ขึ้นอยู่กับทุกคน ที่มีจิตใจที่ดีงามหรือเปล่า ที่มีจิตใจที่ดีงามหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนา กับทุกท่านด้วย อาตมาเองนั้นก็ จะกล่าวตามที่หลวงปู่เนี่ย ท่านได้ให้ตำราตรงนี้ไว้ อาตมาก็ไม่ได้เคยไปเปลี่ยนแปลง เพราะว่าถือว่าครูเราเนี่ย คือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และการไหว้ครูในวันนี้ เราไม่ได้ไหว้ครูของเราคนเดียว อาตมาเนี่ยถือว่า ทุกคนเนี่ยเป็นครูซึ่งกันและกัน บางสิ่งบางอย่างเรารู้ เขาไม่รู้ เราก็เป็นครูให้เขา บางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้ เขาก็เป็นครูให้เรา เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาไหว้ครูพักรักจำครูสั่งครูสอนครูร่ำครูเรียน เพื่อ เป็นความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์นั่นเอง ก็ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจนั่งพนมมือ นั่งพนมมือแล้วก็ กล่าวตามอาตมา กล่าวตามอาตมานะฮะ เราก็จะไหว้ตั้งแต่พระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นศาสดาเอกของโลกเนี่ย จะขอเข้ามาท่านก่อน เพราะพวกเราเนี่ยบางครั้งก็ไปติฉินนินทา แม้กระทั่งพระธรรมคำสั่งสอนเราก็ติฉินนินทา ไม่เชื่อบ้างรั้นบ้าง แม้ทั้งพระสงฆ์ก็ดี เราก็ยังจาบจ้วง เพราะนั้นวันนี้เราวางใจให้หมดเลย
ญาติโยม ชาวเศรษฐีเรือทองทุกท่าน วันนี้ วัน
ครับบนประรำพิธี
สำคัญ ของชาวเศรษฐีเรือทองทุกท่าน
นะบนประรำพิธีนี้ยังไม่แจก
เพราะว่าพระเดชพระคุณ
รอบ่ายแล้วเขาเพิ่งเอามาเข้าเดี๋ยวมาทีหลัง
หลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณ
นะบนประรำพิธีนี้
หรือหลวงพ่อเจ้าคุณทินของพวกเรา
แจกอยู่ฮะ
ได้กำหนดเป็นวันสำคัญคือ
ตะกร้า บอลดูที่ตะกร้าเขาอันไหนลูกเอาออกเอาตะกร้ากลับ
วันไหว้ครู ไหว้ครูนั้น พระเดชพระคุณโดยเฉพาะตั้งแต่หลวงปู่แบนมาแล้วได้กำหนดว่าพิธีไหว้ครูนั้น
เอาช่วงบ่ายได้ไหมแม่อย่าเพิ่งรีบ
ให้ตรงกับวันพฤหัสซึ่งเป็นวันครู
ยังไม่ได้เสสังออกเลยแม่
เป็นวันพฤหัสที่
บนนี้ยังไม่ได้เสสังอะไรทั้งสิ้นเลยจ้ะ
1ของเดือนมีนาคม วันนี้เวลานี้ก็คือ
รอก่อนครับเพราะว่า
วันพฤหัสบดีที่
อันโน้นเขาเสสังแล้วนะ
6 มีนาคมพุทธศักราช 2568 เป็นวันไหว้ครู และนอกจากเป็นวันไหว้ครูแล้วพระเดชพระคุณยังประกอบพิธียกฉัตร
ผ่านอยู่ใต้ล่างมีไหม
ขึ้นเหนือ เศียรขึ้นเหนือศีรษะรูปหล่อหลวงปู่แบนซึ่งเป็นอุทยานขนาดใหญ่ที่พระเดชพระคุณได้สร้างไว้ในวันนี้
500 500อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ท่าน ลูกศิษย์ลูกหาเศรษฐีเรือทองทุกท่าน
นั่นแหละเดี๋ยวที่ใจเย็นๆนะเพราะผมให้คำตอบไม่ได้ครับเดี๋ยวไปตัดคนหนึ่งแล้วตัดหมดเลยตอนนี้เองยุ่งเลย
ท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมกัน ในพิธีวันนี้เป็นจำนวนมาก การที่พระเดชพระคุณได้
ยังครับยัง
หล่ออุทยานสำคัญเรียกว่าอุทยานการศึกษาของหลวงปู่แบนเพื่อการ
พี่โป้ แจกบัตรคิวที่พี่โป้
เคารพสักการะบูชาและเรียนรู้
พี่อ๋อย โน่นน่ะบัตรคิวที่พี่โป้งโน่น
สิ่งที่หลวงปู่ได้สร้างไว้
ติดกับมหาโย
เรียนรู้หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา
พี่อ๋อยไปกองอำนวยการหน่อยพี่อ๋อย
สิ่งสำคัญที่สุดเวลานี้
ไม่ต้องวิ่งแย่ง
ที่ท่านทั้งหลายก็ควรจะเรียนรู้ด้วยกันจากที่พระเดชพระคุณได้ทำได้สร้างไว้ในครั้งนี้ก็คือท่านทั้งหลายเรื่องความกตัญญูรู้คุณ
พอใจเย็น
ในวันนี้โอวาท
นะอย่าวิ่งแย่งกันนะไม่ต้องแย่งกัน
ในพิธีไหว้ครู ที่พระเดชพระคุณได้พูด
นะเจ๊อ้อยสอสุชาติลงมังคุดใจดีแจก
ได้ให้โอวาทกับท่านทั้งหลายนั้น คือให้มีความ กตัญญูรู้คุณ
นะแต่ว่าต้องเข้าแถว
ขอท่านทั้งหลายได้ สำนึกในเรื่องนี้กตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี
นะถ้าไม่เข้าแถวไม่แจก จ้ะขนมจีนแม่วลานี่แจก
วันนี้ ระหว่างบันทึกเทปนี้
แต่วันนี้ไม่ได้เอามาแจก
6 มีนาคม 2568 เป็นวันสำคัญคือพิธีไหว้ครูของพระเดชพระคุณ โดยเฉพาะหลวงปู่แบนและพิธีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการยกฉัตรซึ่งเป็นส่วนที่สูงที่สุดในวันนี้ท่านทั้งหลายได้มาร่วมงานกันขอให้ทุกท่านทุกคนได้ ช่วยกันสร้างอุทยาน ประวัติศาสตร์นี้อุทยานการศึกษาอุทยานเรียนรู้นี้ให้สำเร็จสมดังความปรารถนาของพระเดชคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนาคุณและก็ศึกษาเรียนรู้ การทำงานการสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคณะสงฆ์ต่อสังคมต่อประเทศชาติทั้งของหลวงปู่แบนและของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนาคุณ และ ให้รำลึกถึงความกตัญญูกตเวทีพวกเราท่านทั้งหลายมีครูมีอาจารย์ มีพ่อมีแม่ล้วนแต่ต้องอาศัยคุณธรรมที่สำคัญคือการรำลึกถึง ความกตัญญูกตเวทีรู้จักคุณรู้จักกตัญญูอันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับท่านทั้งหลายในวันสำคัญในวันนี้ขอเจริญพร
ขอเจริญพรท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการส่องธรรมทางททบ 5 ทุกท่านวันนี้ บรรยากาศ ที่จังหวัดลพบุรีวัดพุน้อยหรือเศรษฐีเรือทอง ถ้าท่านทั้งหลายได้มาดูมาชมแล้วก็จะมี ความ ปิติยินดีมากเพราะวันนี้เป็นวันกตัญญูบูชาคุณซึ่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณหรือหลวงพ่อทิม นั้นหลวงพ่อทินท่านได้ จัดพิธีบูชา คุณหรือวันไหว้ครูของหลวงปู่แบนจันทสโรซึ่งถือว่าเป็นบูรพาจารย์ของชาวเศรษฐีเรือทองทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพในนามฐานะศิษยานุศิษย์ในพระเดชพระคุณหลวงปู่แบนและก็เคารพนับถือในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณหลวงพ่อทินนั้นก็ได้มาร่วมในพิธียกฉัตรบูชาคุณในวันนี้ และเห็นญาติโยมท่านสาธุชนลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่แบนหรือชาวเศรษฐีเรือทองลูกศิษย์ลูกหาของท่านเจ้าคุณทินผู้สืบสาน วิชาเศรษฐีเรือทองมาวันนี้ชื่นใจมากนะวันนี้ญาติโยมมาเยอะทีเดียว นะก็ในนามของลูกศิษย์ของหลวงปู่แบนและท่านเจ้าคุณก็ขออำนวยพรให้ลูกศิษย์ลูกหา ชาวเศรษฐีทองทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญนะเป็นเศรษฐีทุกๆคนตั้งคำที่หลวงพ่อว่าเศรษฐีเรือทองขอให้เรือลำนี้นำทุกท่านทุกคนนั้นไปสู่ความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน So as I am the head of English department of MCU, I would like to invite all of Buddhists and non-Buddhists to come to visit the Lopburi province. If you come to Thailand, if you miss to come to Lopburi province and to worship the most venerable Luang Pu Ban, that is you are not alive or reach to Thailand yet. So you don't miss this opportunity to come to worship the Luang Pu Ban and to take his blessing. So, and try to test by yourself. No need to say more. Thank you very much and bless you all. Thank you. การเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่านทุกท่านทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศขอเจริญพร
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการของเรามาโดยตลอดนะคะ อย่าลืมว่าท่านผู้ชมนั้นสามารถจะติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหมดค่ะ รวมไปจนถึงแฟนเพจของรายการส่องธรรมไว้สำหรับการพูดคุยกันด้วย วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ